อ่ะสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ One Punch Man Server Japan นะครับ ก็วันนี้จะมีกิจกรรมเข้ามาใหม่ก็คือ Starry Sky Camp นะครับ จะมีระยะเวลาทั้งหมด สิบ วันด้วยกันนะครับผม ในส่วนของกิจกรรมก็จะมีแจกไอเทมเฉพาะออกพิเศษนะครับ ของตัว เจ เอ็น โอ วี สอง นะครับผม แล้วก็อ่าเป็น เป็นตาเฉพาะระดับ S นะครับผม อ่า เป็นตาระดับสอง อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูในแคมป์กันก่อนเลยนะครับผม ก็ในส่วนของแคมป์นะครับผมก็จะประกอบด้วย อ่า ตัวตัว quest นะครับ จะมี quest รายวัน แล้วก็จะเป็น อ่า เป็นภารกิจที่เป็น mission อ่า ตรงนี้นะครับผม ตอนนี้ในส่วนของเป็นภารกิจรายวันก็จะเป็นใช้กระป๋อง หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ อ่า ปิ้งบาร์บีคิว สิบ นะครับผม แล้วก็เป็นทาสู้กับ Mosquito Girl นะครับ หนึ่งครั้ง อ่า ในส่วนของในเตาย่างนะครับ ก็จะเป็นการ อ่า เป็นการเอาเนื้อ ก็คือเดี๋ยวเราไปเล่นกิจกรรมแล้วเราจะได้เนื้อมา อ่า มันจะมีทั้งหมด สี่ ระดับ แล้วก็ในไฮไลท์ก็จะเป็น อืม เท่าที่ดูนะครับผม ใน ในทุกระดับเราจะได้ตั๋วไอเทมที่เป็นเอาไว้แลก แลกอาวุธนะครับผม แล้วก็จะมีเป็นฐาน figure และในส่วนของระดับที่สี่ก็จะเป็น อ่า ตาเฉพาะระดับ S นะครับผม ผมว่าไอ้ ไอ้ตัวการ์ดแรกเนี่ยโอเคเลยครับ แจกทั้งหมด สามสี่ร้อยยี่สิบ ใบนะครับผม ก็ ก็เยอะอยู่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราก็ อืม ไปดูในส่วนของตรงนี้ก็คือเป็นการส่องดวงดาวนะครับ เราใช้ทั้งหมด สองพันห้าร้อย กระป๋องนะครับผมถึงจะได้ อ่า แลกไอเทมได้ทั้งหมดของกิจกรรมนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยผมมองว่าสัก อืม สักพันห้าแล้วกัน พันห้าเราก็จะได้ อ่า ตัวเศษไอเทมเฉพาะของ เจ เอ็น โอ เอส เอส อาร์ นะครับผม แต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีตัวละครก็ผมมองว่าก็ข้ามไปก็ได้นะครับผม นี้ก็จะอยู่ในส่วนของการทดลองของ Mosquito Girl นะครับผม อ่า เดี๋ยวตอนนี้ผมยัง ยังลองเล่นให้ดูไม่ได้ เพราะว่ามันยัง ยังไม่มีตั๋วนะครับ เดี๋ยวผมลองไปเก็บตั๋วมาแล้วเดี๋ยวลองเข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผม ด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นการสำรวจค่ายนะครับ ก็ อืม หลังๆมารู้สึกว่ามันจะไม่มีเป็นแบบว่าให้ก่อนหน้านี้มันจะมีแบบถ้าเรามีตัวละครตามที่ตัวตัวเกมเลือกใช่ป่ะ เราก็จะได้ไอเทมเฉพาะเพิ่มขึ้น เป็นไอเทมของกิจกรรมเพิ่ม แต่ตอนนี้ไม่มีละ สงสัยน่าจะมี อ่า เป็นคอมเมนต์หรือว่าเป็นการ complain ของของผู้เล่นครับ ก็คือว่ามันไม่ได้ว่ามีผู้เล่นทุกคนที่จะสามารถมีตัวละครครบตามตามที่ตัวเกมเขาเขากำหนด ดังนั้นมันก็จะมีความเหลื่อมล้ำ อืม อันนี้ก็จะใช้กระป๋องม่วงสิบกระป๋องนะครับผม ต่อการเล่นหนึ่งครั้ง อ๋อ ผมมัวแต่คุยนี่จัดทีมผิด <laughs> นี่ทีมทีมตีบอสผมนะครับ ก็จะเป็นทีมไล่โจมตีของอะตอมิก จริงๆผ่านดาบพวกนี้น่าน่าจะใช้เป็น อ่า เป็นทีมอันติหมู่ครับ ก็ใช้คอจักรพรรดิเด็กก็ได้หรือว่าเป็น คอกิโลกิโลก็ได้ครับ ทีนี้เราก็จะได้เศษบาร์บีคิวนะครับผม เดี๋ยวค่อยเอาไปย่างกัน อ่า ทีนี้ก็จะเป็นการ์ด เป็น เป็น เป็นตั๋ว ตั๋วเอาไปท้าสู้กับ อ่า ตัว มอสคิโต้โกนะครับผม เดี๋ยวผมจัดทีมใหม่แป๊บหนึ่ง นะเจ เจนอตนี่เท่แล้ว เพิ่งได้มาเมื่อเมื่อวานซืนนะครับผม แต่ยิงเบาเบา <laughs> คนอื่นเขายิงกันจะสิบล้านนะ ผมยิงได้สองล้าน <laughs> ก็เดี๋ยวประมาณนี้ครับ ก็เป็นทีมบูตดาเมจปกติครับผม เออ กระดูกแตกติดตัวเดียว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก็จักรพรรดิเด็กเคาะธรรมดาเนี่ยครับ อันตรายครับ ตีไม่ค่อยจะติดขีดเท่าไหร่ครับ ไม่ ไม่ได้ปั้นนะ ทีมผมก็ปั้นแต่อะตอมิกครับ กาโร่ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ส่วนใหญ่ใช้กาโร่ตอนลงศึกดวลฝั่งฮีโร่ครับ แต่วันนี้ช่วงนี้ติดภารกิจทางบ้านนะ <laughs> เอ้า เห็นไหมเด็กผมไม่ค่อยติดขีด อืม ตอนนี้เลยเลยยังไม่ค่อยได้จัดทีมเล่นเท่าไหร่ครับ เนี่ยอะตอมิกก็อยู่กับผมมายาวนานมาก บางคนอาจจะปลดระวางกันไปแล้ว อ่า จริงๆบางคนก็ปลดกันตั้งแต่ตอนแฟลชเข้ามาหรือไม่ ไม่ก็ อ่า ล่าสุดก็เป็นเกียโร <coughs> เอ้ย ขอโทษทีนะครับ อืม แต่เกียโรผมก็ยังพอเอาลงไหวนะครับ แต่พอตอนนี้เป็น เป็นเจนอสแล้ว ถ้าโดนเจนอสยิงก่อนก็ อะตอมิกผมก็บายบายครับ <laughs> อ่ะ ตอนนี้เราได้ตั๋วมาน่าจะพอเล่นได้ละ อืม ไม่ครบอีก ขาดอีกสิบใบ เดี๋ยว เดี๋ยวไปรับจากกิจกรรมก่อนนะครับผม อ่ะถ้าเราเคลียร์ด่านไปเรื่อยๆมันก็จะแจกตั๋วนะครับ ตอนนี้ก็พอแล้วสามสิบใบ ก็ในส่วนของการตี Mosquito Girl นะครับผม มันจะแบ่งออกเป็นสอง turn turn แรกก็เราให้หาตัวที่มี อ่า มี passive พวก อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ damage ต่อเนื่องอ่ะ แต่เท่า เท่าที่ผมลองนะ มันจะเป็นพวก อ่า ใช้พวกกัดกร่อน เผาไหม้ แล้วก็กระหน่ำ เอ้ย ไม่ใช่กระหน่ำดิ บทขยี้ บทขยี้ อ่า ไอ้ติดกระดูกแดงนี่จะไม่ได้ ก็คือว่าถ้า ถ้าเราสามารถทำ อ่ะ ตีให้ ให้ตัวยุงอ่ะ ติดสถานะตามจำนวนครั้ง ก็คือว่า มันมีทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งอ่ะ มันจะทำให้ยุง อ่า ดูดเลือดได้เบาลง ก็คือฟื้น ฟื้น เอ้ย ดูด ดูดอาจจะไม่เบานะ ดูดอาจจะแรง แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การฟื้นเลือดอ่ะ มันจะลดลง อ่ะ เดี๋ยวดูตรงนี้ครับ เอ้า ผมลืมอีกครับ ผมจะให้ตัว เมทัลไนท์ยิงธรรมดา <laughs> โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวนี้ตีไปธรรมดาเรื่อยๆ อันนี้เราจะเห็นว่าเนี่ย ติดเผาไหม้ ติดปกขยี้ แล้วก็ติด อ่ะ อันนี้ติดอะไรนะ ติดกัดก่อน อ่ะ นี่ก็ติดบกขยี้ บกขยี้สองที นะครับ ไอ้ตัว ตัว ไอ้ตรงรูปโล่นะครับผม มันก็จะนับแต้มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเอาให้หมด สิบเอ็ด ครั้งนะครับผม เจนอต้อง ต้องยิงครับ <laughs> ต้องใช้อันติ ก็ทีมประมาณนี้มันก็ ก็จะทำให้ติดสถานะครบ สิบเอ็ด ครั้งนะครับผม อือฮึ โอเค พอดีเป๊ะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวมันก็จะตัดเข้าโหมดสู่ อ่า รอบที่สองนะครับผม โอเค เดี๋ยว ทีมนี้ก็เป็นทีมตีบอสที่ผมเคยจัดไว้นะครับผม อันนี้จะเห็นว่า การเพิ่มเลือดเนี่ย อัตราการฟื้นฟูของมันจะลดลง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ผมมองว่าไอ้ยุงร่างแรกยัง ยังไม่มีผลอะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวมันต้องไป เจอกับยุงร่างสองนะครับผม ผมไม่แน่ใจมันเป็นสปอยของเกมหรือเปล่านะ สำหรับตัวละครตัวดำในการมาสำหรับเดือนหน้า เดือนหน้านี้เดือน เดือนพฤศจิกายนนะ <laughs> น่าจะครบรอบหนึ่งปีพอดี น่าจะมีกิจกรรมอะไรเข้ามาใหม่เยอะๆเลย อือฮึ ทีนี้เราก็จะเข้าไป ท้าสู้กับยุงร่างสองได้ แต่ตอนนี้ อ่า ตัวผมยังไม่มี <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้ผมมีตัวก่อนแล้วผมมาท้าสู้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม อ่า อันนี้เราก็มารับของกิจกรรม อันนี้ถ้าเราสะสมแต้มได้ครบนี่เราก็จะได้ อ่า เนี่ยเป็นขอบกรอบโปรไฟล์นะ แต่ผมสนใจนี่มากกว่า ไอตัว ตัวแรกคอสตูมครับผม อันนี้เพิ่งใช้หมดไปกับ เจนอต วี สอง <laughs> โอเคครับผมก็ คร่าวๆสำหรับกิจกรรม อ่า Starry Sky ก็ประมาณนี้นะครับ